กิเลสตัณหาเอาแล้ว เอาอีกผู้แล้ว
เออส่งส่งขอบคุณแน่
กิเลสตัณหาแล้วอีลวง
เอาไหม
เอาอันนี้เลยค่ะ
เออ กิเลสแล้วกิเลสเออตาย อย่าลืมเอาเงินไปเฮ็ดแขวเด้อ
ลูกเครื่องร้อยสามสิบห้าบาท
เหลืองมันอู้นั่นเห็นบ่เหลืองคือกันเลย
พี่เอาให้หนูลองเครื่องอะไร แม่จ้า
เห็นนะ กินท้อง เศร้ากะหาแมนค่ะ ได้แบบเออเงินบอกเขาท้องไม่ได้แดงอีปาน
อย่าว่าได้ยินข่าวว่าอีหนึ่งตายย้อนทุเรียนเด้อสัว
โอ้ยแต่มันเอ้ยอันนี้กินดูโหดวะ
กันรถอื่นกูประกาศถามไม่คนนี้
ยังไม่หลับมือดีกว่านี่ยังไม่
กูกระโดดลงรถก่อนมึงขิง
ล้นมากเลยล้นมาก
ใส่เบิ่ง
แดมทะระแดมแทมแทมโอ้
นี่เห็นบ่อู้ มาลูกมาแลกกันมาโอ้
มักคักแถวทีนี้แท้แท้
ผู้เดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย
เออ
ร้อยแปดบาท
เออเกิดมันไม่ได้แดกก็เลย เกิดมันไม่ได้แดกก็เลย
แปดบาทที่ไหน
เกิดมันไม่ได้กินตัวนี้โอ้มีวาสนาอยู
วาส่นาหมาบ่แดก
เดี๋ยวมันไม่ได้แดกก็ล่ะ เออ
บุเหรียญ
ปานนั้นว่า
รอโลคง
โทรหาติด
โลเกิงนี่หนาด้วยนะมาหลง งานหนึ่งโลเกิง
สั่งเบิ่งแหน่หวาน
ตั้ง
นี่ค่ะ ร้อยสิบแปดแล้วป่ะ
เบือ
ร้อย
เออ
เบือ
แปดบาท
ร้อยแปด
ร้อยแปดบาท
โอ้ยร้อยแปดนู่ไปยี่สิบมาดีกว่าค่ะหนู
คุณคุณ
คุณเด้คุณเด้เออจบ
เบ ยสไครกัวสองหน่วยเนาะ
โอ้อันนี้จะโลสองโลป่ะ อันนี้จะค่ะ
แบบ
ร้อย ร้อยเท่าไหร่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแจกเหรียญ
ร้อยห้าสิบสามบาทร้อยห้าสิบบาท
อืม
สองสามสี่ห้าหก คือว่าสองโลกูเลยว่ะ แปดนี่ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่สาว
ไม่ได้ขอตลาด
กิเลสตัณหา
เห็น เห็นบ่สาว
เมียบ่ต้องเข้าตลาดแล้ว
บ่มีเงินเหรอสาว
เนื้อสิประมาณเดียวกันน่ะเนื้อนุ่มแบบนอกของก็หนัง
เอาอันนี้ก็ได้
ประมาณของ
ไอ้เพิ่นปัดเบิ่งก็ได้ติล่ะ สั่งก่อนสั่งก่อน
กูจะเอาโลคือเราสองโลดิ ซับซับเพื่อนซับอะไร
เอาเอา เอาเอาลูกละโล
สองลูก
สองลูก
สองลูกสองโลเลย เลยนะใส่โลด
ว่ากูยังกูกินคนเดียวเอาอันนี้ละ
เอา กินคนเดียวก็มันก็ดีอะตัว
มอกูกินบ่หมดเลย
โอ้ยแบ่งให้กูเดี๋ยวนี้ก็ได้
เอาแล้ว
ไปอยู่บ้านกัน
ฉีดให้น้อง
พี่คะขอเบอร์นะคะ อาหลุด
เบอร์อยู่ตรงปลายด้านหลัง
มันจะสีไหนอะไรเอ่ย
สีเหลืองเลย
บื้ย
สีเขียว สีเหลืองแมงยังสีเหลือง
สีสม
ไม่เป็นเถียงแม่ค่ะบดีจำไว้
สีส้มสีส้ม แต่สีเขียวน่ะขมแล้ว
ถ้าเดียนไทยออกมาเนาะสีแดงไก่พันธุ์
เนี่ยเบิ้งสีใดนะ
อู้
ผู้ใหญ่จังหวะ
ค่ะก็ลุ่นหวยอีกลุ่นสีค่ะก็ลุ่นหวยกูงงมากเลย
ทุเรียนมันแก่แล้วเนาะ
ศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ศูนย์สามเจ็ดเจ็ด
นิตยา
เออไล่เลขละล่าสุด
เออนิตยา
ร้อยห้าสิบ
ไหนลวงไหนชูซีทำเป็นปกคลิปซีลวง ชูดิเออ
โลเท่าไหร่ โลเธอมันบอร้อยสามสิบห้า
เติร์ดไปเติร์ดไปโล
โลละเก้าสิบ
เอาเอาเอามาถ่ายรูปด้วย
มึงบอสได้พูดละหน่วยสองหน่วยป่ะนี่
เยอะเยอะเลยค่ะ
สู้ใส่เห็ดปกเอาปกคลิปแน่เอายกขึ้นปกเห็ดปกคลิปนะ เออ เออเห็นรถละเก้าสิบเออ
เอาเอาเอามาเอามาก่อน
ถอนถอนเพิ่นหูจักแล้วล่ะ
ไปไปเมียเมีย
อย่าตัวหูจักว่าได้กิน
นี่หวาน
อันเซียนของอะไรฮะ
อันอันอันเมื่อกี้มันบ่ค่อยหวานเลย อันเปลี่ยนหน่วยให้เพิ่น
ตีเบิ้งแน่ตีเบิ้งแน่
ตีดูตัสไหม
ตีดู
ตีดูตัสไหม
อยากได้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 
เออ
อยากได้ก็ซื้อเด้อจ้าเด้อ
โทรหาแม่แล้วแล้วโทรหาแม่
อยากกูซื้อไปไม่กูกินคนเดียวเนี่ย
เอากินผู้เดียวมันก็แซ่บแหม
กูขึ้นมาเลยตรวจแมงวันอยู่เฮียนกูแถวบัดนี้กันซื้อ
อีหามเอ้ยให้ตรงบ่ให้ไก่มึง แม่ง นี่กับบ่ไก่กับเป็ด
อันนั้นมันบ่ค่อยหวานเด้
เอาคือสิโพดแถวซื้อมาแตาใส่นี่
เอาแบบน้ำหวานอ่ะ นี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งเลย
อีหยังนี่ อะไรยังไง
นี่ หน่วยหวานหวาน
ชิมทุเรียนแล้วหนึ่ง
พี่พี่รับโอนป่ะค่ะ
โอนอันความเพศได้ค่ะ
ไป กูว่าจะแดกเลยกูว่าเออชิมเราก็ต้องซื้อเด้อสาวหลวง
เออ
ชิมสิหวาน
ชิมเราต้องซื้อนะคะ ชิมฟรีบ่ได้บางคนไปอยู่บ่ได้ หลวงพ่อหลวงนะ
กูเงือดสามสาวพาซิมทุเรียน
แต่ที่หนึ่งเหรอ